สวัสดีครับ ข้าพเจ้า นายกันตภณ แววอาภรณ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี ในโครงการพระราชดำริ สนใจสมัครศึกษาต่อ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เนื่องจากอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่มั่นคง มีเกียรติ และมีคุณค่าต่อสังคม จากการที่ข้าพเจ้าได้ทำงานในสายวิชาชีพนี้ ทำให้ข้าพเจ้าเปลี่ยนมุมมอง และตั้งใจที่จะเป็นพยาบาล หากตั้งใจศึกษา คงไม่ยากเกินความสามารถของตนเอง นอกจากนี้ประสบการณ์ส่วนตัวจากการผ่าตัดทำให้ข้าพเจ้าตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพพยาบาล และเป็นจุดเกิดแห่งแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือผู้อื่น ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองโดยการศึกษาในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ และฝึกประสบการณ์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราช ลุมพินีเขต และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลท่าทุ่งนา ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจและมีความพร้อมเพื่อเป็นพยาบาลที่มีคุณภาพในอนาคต และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างเต็มที่
มันก็เลยต้องปีน ปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร